ครับผมกลับมาสู่ช่วงที่4ของรายการ
เมื่อกี้ติดเรื่องโช้คแรลลี่ผมก็บอกครับว่ามันก็มีในระดับที่เรียกว่า ซื้อได้
ครับ
ซื้อได้เลยอยากซื้ออะไรก็ซื้อเอาเลยอย่างเตยินอะไรพวกเนี้ยหรือโอลินในระดับหนึ่งแต่มันก็ไปได้ในระดับหนึ่งนะมันไม่เหมือนโช้ค
ต้อง
make to order นะครับ
อืม
อย่าง Profec เนี้ยถ้าเกิดคุณยอมจ่ายแพงขึ้น Profec มันก็แข็งแรงขึ้นด้วยนะ
ใช่
ตัวโช้คอัพนี่เป็น steel นะครับเป็นโลหะ steel ไม่ใช่เป็นอลูมิเนียมนะ โช้คแรลลี่ต้องเป็น
พูด
steel ครับอลูมิเนียมใช้ไม่ได้
พูดง่ายๆต้องดูในส่วนของคุณว่าทำแข่งระดับไหน
ในระดับไหนวันนี้ผมบอกเลยแข่ง eco car เนี่ยสบายสุดเพราะว่าไงฮะมีคนเนี่ย เขาจัดชุดโช้คอัพพวกนี้ไว้ขายรอรับคุณมาละ คุณจะเลือกตั้งแต่ 40,000 50,000 ไปจนถึงแสนมีหมดเลย
อืม ผมบอกแล้วอย่าส่ง SMS เรื่องแรลลี่เข้ามาถ้าส่งแรลลี่เข้ามานี่ยาวเลยพี่ฝันผมนี่ตัวจริงเรื่องแรลลี่นะครับ
ไม่หรอกครับเคยนั่นเองนะจะเป็นเรื่องผมบอกเป็นการแข่งรถที่มีความรับผิดชอบสูงที่สุดนะผมบอกเลยครับการแข่งขันแรลลี่เนี่ยนะ
ครับผม
ตรงเวลาต้องอะไรทุกอย่างหมดเลย
ทุกอย่าง
นะครับ
มีโอกาสอยากไปจุด
โกงไม่ได้อ่ะ
พี่ฝันจะแข่งอีกรอบไหมพี่
เดี๋ยวรอให้สุขภาพดีก่อน
อ่า
<laughs> โอเคมีสายเข้ามา
ครับผม มีสายเข้ามาครับ
ครับผม ก็คุยกันนะครับว่าจริงๆครับทุกวันนี้บอกนะครับว่าพยายามอย่างน้องใหม่นะตอนนี้น้องใหม่ก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองตอนนี้คืออยู่ในสนามแข่งหมดแล้วนะครับพวกนี้ นะน้องๆพวกนี้อยู่ในสนามแข่งหมดแล้ว
สวัสดีครับคุณกะ
ครับ
ลนา
กับ กิรินาเลยครับ
กิระระรอ
อ๋อกิ
กิระนา
กอไก่สระรอเรือนอนเนสระอา
ระนา ครับผมกิระนาครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่กิระนา
กิระระรอกอไก่สระรอเรือนอนเน
กรุณาคุยกันในโทรศัพท์ครับปิดเสียงที่โทรทัศน์เลยครับ
โทรทัศน์เลยครับ
ปิดเสียงโทรทัศน์คุยกันในโทรศัพท์ครับ มีอะไรครับคุณกิรณาครับ สวัสดีครับ อ้าวหลุดเหรอ
หลุดสงสัยสายจะหลุด
หลุดนะครับ Mazda BP 50 Pro ไฟบอกตำแหน่งเกียร์ไม่ยอมดับ
ไฟบอก
บอกตำแหน่งเกียร์ นี่คือขับสี่เหรอ
บอกตำแหน่งเกียร์ไม่ยอมดับ นี่น่าเป็นตัวใหม่พี่ฝัน VT 50 Pro เข้าศูนย์เช็คเดียวครับ
เข้าศูนย์ครับต้องเข้าศูนย์ครับไอ้พวกของพวกนี้อย่าไปซ่อมเองครับ
ใช่ถ้ารถ ใช่ถ้ารถใหม่ส่วนใหญ่เข้าศูนย์ได้เลย
นะแล้วผมก็ซ่อมไม่ได้ด้วยผมไม่รู้หรอกสายไฟมีเป็นพันๆเส้น นะฮะสายไฟมีเป็นพันๆเส้นนะฮะ แล้วตัวนี้ถ้าเกิด BT 50 Pro ตัวนี้คือเขาบอกว่าไฟบอกตำแหน่งเกียร์ บอกตำแหน่งเกียร์ เกียร์ออโต้เหรอ
ต้องเกียร์ออโต้พี่ถ้าบอกตำแหน่งเกียร์
ถ้าบอกเกมแต่งเกียร์มันเกียร์ออโต้แล้ว
ถ้าเกียร์ธรรมดาไม่มีบอกตำแหน่ง
นะ
อ่ะมีสายเข้ามาครับสวัสดีครับพี่เสน่ห์ครับ
อ่ะ
ดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับดีครับท่านครับ
ครับผมสอบถามเรื่องอะไรสอบถามได้เลยครับ
เชิญเลยครับ
ครับเรียนถามอยากจะได้ รถไปใช้ส่งหลานเรียน อยากจะได้ CNG Altis นะฮะกับ
ครับผม
เล็งๆไว้กับ Mazda ดีเซล Mazda 2นะฮะอยากให้ท่านวิจารณ์ให้หน่อยครับ
อ่ะพูดเลยครับ
อ่ะ
Altis
ครับ
CNG ใหญ่เบ้อเร่อ
ไปฟังทางโทรศัพท์โทรทัศน์นะฮะ
อ่ะได้ครับผม
ครับผม ได้เลยครับ ถ้าในแง่ของ
ครับ
ความใหญ่โตมโหฬารอลังการ Altis CNG ใหญ่กว่าแน่นอน
อ่า
นะครับ นั่งสบายกว่าแน่นอน นะครับ
ถ้าเทียบกับ
ถ้าเทียบกับ Mazda 2 นี่เมื่อกี้
อืม
Mazda 2 หรือ Mazda 3 นะฮะ
น่าจะมาด้าสามอ่ะพี่
อ้าวทำ Mazda 3นะฮะ ทุกอย่างนะครับต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายทุกอย่างต่ำกว่า Mazda 3 ทั้งหมด แต่ถ้าในแง่
มาด้าสอง
Mazda 2 ดีเซลเขาบอกดีเซล Mazda 2 ดีเซลนะครับ แต่ Mazda 2 ดีเซลเนี่ย คุณจะได้ในเรื่องของความกระทัดรัด
อ่า
อันที่สอง
สมรรถนะ
สมรรถนะครับ สมรรถนะนี่สูงกว่าผมพูดกันแบบไม่อายเลยผมว่าสมรรถนะสูงกว่า Altis
ถูกต้อง
นะครับอันที่3ความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับอันที่4ความคงทนของเครื่องยนต์ดีเซลยังไงก็ทนกว่าเครื่องยนต์เบนซิน
อึดกว่า
นะครับข้อเสียของ Mazda 2 มีอยู่อย่างเดียว มันคับแคบเท่านั้นเอง นะครับ เช่นกันครับถ้าเกิดผมแนะนำให้ซื้อ นะฮะแนะนำให้ซื้อไม่ต้องไปซื้อตัวท็อป นะฮะซื้อตัวรองท็อปหรือถ้าเกิด
ไม่ซีเรียส
ขับสบายๆไม่ซีเรียสซื้อตัว low สุดเลยแล้วมาเปลี่ยนล้อแม็กมาเปลี่ยนอะไรตามใจชอบดีกว่า นะครับ Mazda 2 ตัวดีเซลเป็นรถที่น่าใช้มาก เพียงแต่ว่าผมบอกนะฮะมันคับแคบข้อเสียมันมีคือ มันคับแคบกว่า Altis เท่านั้นเอง
ใช่
ราคา พอฟัดกันนะสำหรับตัวท็อปของตัว
ทั้งสองตัว
CNG ไม่ท็อปอ่ะ CNG มันจะอยู่ราคาประมาณสัก 700,000 ปลายๆซึ่งถ้าเกิด Mazda 2 ตัวท็อปสุดก็จะ 700,000 ปลายๆเช่นกันผมถึงบอกว่าให้ถอยมาเล่นตัวที่เป็น low สุดของตัว Mazda 2 ดีเซล
อ่า
มันก็จะถูกกว่า
เครื่อง ใช่
คุณเอาเงินอีกประมาณแสนกว่าบาทไปทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะขับได้เหมือนกัน
อืม
นะครับนะ
อ่ะมีสายครับมีอีกสายครับ สวัสดีครับพี่โสพลครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
รบกวนสอบถามนิดนึงครับ
ครับผม
ครับ
ผมใช้ BM X5 นะครับ X5
ครับผม
ครับผม
เป็นรุ่น E53 ตัวเก่าฮะ
ครับผมเครื่องขนาดเท่าไหร่ครับ
ฮะ 3,000ครับ 3.0
3,000 ดีเซลหรือเบนซินครับ
เบนซินครับ
เบนซินครับ
ทีนี้จะไม่จะสอบถามเรื่องแม็กได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับผม
ฮะ แม็กเดิมที่ติดรถมามันเป็น17นะฮะขอบ 17ยาง235
ครับ
65 R17
ครับ
อันนี้ผมจะเปลี่ยนทั้งแม็กทั้งยางเป็นยาง255 50แล้วก็ R19 เนี่ยได้ไหมครับ
R19 เลยเลยครับ ได้ครับ
ครับครับ
ใส่ได้ครับ R19
แต่ว่า ยางมันจาก235เป็น ข้างหน้าเป็น255ข้างหลังเป็น 265เนี่ยใช้ได้ไหมครับ
255 ได้ครับ ได้ ใช้ได้ครับ
ใช้ได้ครับ
เพียงแต่ปัญหาตอนนี้ก็คือคุณต้องหา
ไม่มีผล
offset ให้มัน บวกลบจากเดิม คือค่า offset ที่เขียนว่า ET เนี่ยนะครับ ET เนี่ย
ครับ
นะครับผมจำไม่ได้หรอกว่า X5 มันมีค่า offset อยู่เท่าไหร่ แต่ตัวค่า
ครับ
offset เนี่ยนะครับมันมีผลต่อไอ้
ครับล้อยื่นหุบ
ล้อที่มันยื่นเข้าหรือยื่นออกเนี่ยนะครับ คือผมบอกว่าให้มันบวกหรือลบ
ครับ
แต่ถ้าเกิดใส่ใหญ่ขึ้นเนี่ยอาจจะต้องเป็น offset ที่มันลดลง
ลดลง
สมมุติจาก 40 เนี่ยอาจจะต้องเหลือ 35
ออฟเซ็ตคือความใหญ่ของ
ไม่ใช่ครับเขาเรียกว่าค่าของไอ้
ล้อแม็กใช่ไหม
ค่า offset ของล้อ
ตัว ค่า offset ก็คือค่าของดุมล้อครับ นะฮะ center ของดุมล้อนะครับนะฮะ
ครับครับ คือถ้าออฟเซ็ตเดิมของ R17 เนี่ย
สมมุติถ้าเกิดล้อเดิมเนี่ยอยู่ที่
ต้อง
8 นิ้ว 17 8 นิ้ว
ครับครับ
นะ17 7 นิ้ว 7 นิ้วครึ่งนะน่าจะอยู่ที่ 7 นิ้วครึ่งพอเปลี่ยน
7 นิ้วครึ่ง
8 นิ้วปุ๊บเนี่ยนะครับ
ครับครับ
19 เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น 8 นิ้วทั้งนั้นนะฮะ
ครับครับ
มันก็จะกินเข้าไปข้างในใช่ไหมพอมันกินเข้าไปข้างในปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะไปขูดกับซุ้มด้านใน
อีกหนึ่งนิ้ว ขุดกระซุ้มด้านใน
ครับ
เพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องเลือกเพื่อให้
ขยับ offset ออกมาหน่อย
ค่า offset เนี่ยให้มันยื่นออกมา แต่ก็ยื่นมากไม่ได้ ยื่นได้ประมาณแค่ประมาณนะครับ 5 มิล
5 มิล
เพื่อไม่ให้มันไปเลยซุ้มล้อ เพราะถ้าเกิดเลยซุ้มล้อ เดี๋ยวพอจ้ำลงมาซุ้มล้อก็ขูดกับล้ออีก ใช่ไหมฮะ นะฮะแต่ผมคิด
แล้วอย่างนี้คือถ้าสมมติว่าเดิมมัน7 นิ้วครึ่งมาออฟเซ็ต8 นิ้วก็คือใส่ได้ใช่ไหม
ใส่ได้ครับแต่ต้องเลือกค่า offset
ใส่ได้ครับก็ต้องดูผมต้องบอกเขาเลือกค่า offset ให้มันถูกต้อง ผมคิดว่าตามร้านเนี่ยนะครับเขาสามารถบอกให้ได้ค่า offset นะฮะ
ใช่
ก็คือให้เขาลองใส่ดูกับรถเลยครับนะฮะ
ครับ
19 แล้วยิ่งพอ 19 ปุ๊บขอบมันก็ถ้าเกิด 19เดี๋ยวก่อนมันก็จะใหญ่ขึ้นนิดนึง
มันใหญ่ แต่ยางบางลง
แต่ยางบางลงแต่ใส่ได้ครับ2จาก235เป็น255นี่ไม่ได้ใหญ่เกิน
ครับ
ไม่ได้ใหญ่อะไรสักหนักหนาเลย
ใช่ไม่ใหญ่เกินไป
นะฮะ
ครับอันนี้รบกวนถามอีกข้อได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับผม
ครับBM X1 นะครับ
ครับ
รุ่นโคมไฟเนี่ยมันไม่ใช่เป็นไบซีนอนเป็นรุ่นไม่ใช่รุ่น X-Line มันไม่ทีนี้ผมจะเปลี่ยนไฟโคมไฟหน้าเนี่ยให้เป็นไบซีนอนเนี่ยทำได้ไหมครับ
เปลี่ยนโคม
คือถ้า X-Line คือมันมีรุ่น option ต่ำกับรุ่น option สูงใช่ไหม
ใช่ใช่ผมเข้าใจครับพอเป็น option เยอะแยะไปครับบ้านเราเพียงแต่ว่าคุณต้องเปลี่ยนทั้งโคมไง
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
อ๋อได้ใช่ไหมครับได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ฮะมันก็คือจาก
แล้ว จำเป็นต้องเปลี่ยนศูนย์ไหมครับเพราะว่ารถมันเพิ่ง2 ปียังมี DSI อยู่
ยังติดประกันอยู่ป่ะครับ
ใช่ครับติดประกันอยู่
นั่นแหละครับมันจะมีปัญหาคือถ้าเกิดติดประกันอยู่ใช่ไหมฮะพอติดประกันอยู่พอคุณเปลี่ยนเนี่ยแล้วถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรกับระบบไฟเดี๋ยวมันก็จะเกิดเรื่อง
ครับ
ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นคือใช้ไปถ้าเกิดพอไปเปลี่ยน
อืม
ชุดไฟไบซีนอนเนี่ยกับของทาง
ครับ
BM ก็ขี้แตกดีครับใช่ไหมฮะชุดหนึ่งประมาณ 80,000 นะฮะ
ครับ ฮะ
80,000 ถึงแสนน่ะแต่ข้างนอกเนี่ยมันไม่ถึงอ่ะใช่ไหมฮะ
ครับ ครับมันแพงกว่าเยอะ
นะฮะ มันถูกกันเยอะนะ 8-9 เท่าอ่ะนะฮะ
ฮะ
ผมคิดว่า ตอนเนี้ยถ้าเกิดอยากให้มันสว่างเนี่ยผมถามก่อนนะว่าไบซีนอนมันสว่างกว่าไอ้ตัว ellipsoid แค่ไหนครับ BM เนี่ย ellipsoid เดิมๆผมว่ามันก็โอเคแล้วนะ
คือมีความรู้สึกตอนนี้มีความรู้สึกมันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่มันเป็นไฟออกส้มๆไม่ใช่ไฟขาว
คุณเปลี่ยนดิครับ
อาจจะเป็น ครับ
คุณเปลี่ยนหลอดดิครับ เปลี่ยนเฉพาะหลอดนะครับ
อืมเปลี่ยนหลอดก็พอ
เปลี่ยนเฉพาะหลอดนะครับเพิ่มกำลังไฟขึ้นอีกสัก10
ครับ
วัตต์นะครับ นะฮะผมไม่แน่ใจว่าตัวเป็น
ฮะ
H3 หรือเปล่า ดู H3 แล้วก็คือดูค่า จริงๆบ้านเราเนี่ยนะไฟใช้ไฟขาวเนี่ยไม่ได้เรื่องนะเพราะบ้านเราเนี่ยไฟมีฝนเวลาขับยิ่งใกล้หน้าฝนเนี่ยนะครับ
ครับ
ใช่
ใบพวกไฟพวก ellipse ไอ้พวกอะไรอะซีนอนพวกเนี้ยเละครับมองไม่เห็น
ซีนอน
อืม
นะฮะมันต้องเป็นไฟที่ออกส้มๆนิดๆถ้าเกิดพอเพิ่มกำลังไฟไปปุ๊บใช่ไหมครับมันก็จะออกขาวขึ้นนิดแล้วสมัยนี้มันจะมีไฟที่ออก
อืม
ที่เป็นแบบหลอด H3 ใช่ไหมฮะที่มันออกจะออกมาเป็นลักษณะที่ขาวหน่อยก็มี
ใช่มี
นะไม่จำเป็นต้องใช้ซีนอนครับ นะฮะไม่จำเป็นเลย
แล้ว เราเปลี่ยนที่ของศูนย์ BM ได้ใช่ไหมครับ
ข้างนอกก็ได้ครับอันนี้หลอดไฟไม่ต้องศูนย์ BM นะครับศูนย์
อืม
BM มันก็ไม่ยอมเปลี่ยนให้หรอก นะฮะมันไม่ยอมเปลี่ยนค่าเพิ่มให้หรอกฮะก็ไปเปลี่ยนตามร้านตกแต่งนะครับนะฮะมันไม่รู้หรอกครับ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะ ก็เปลี่ยนเฉพาะไฟตัวเนี้ยครับให้เป็นเขาเรียกว่าแสงสีขาวมันมีแสงสีขาวน้องใหม่เปลี่ยนอยู่เรื่อยใช่ไหมชอบมีขายด้วยแต่ไม่มีของ
มี
BM
ไม่ได้มีไม่ได้ทำของบีเอ็ม
นะ ไม่มีของไม่ได้ทำของ BM นะครับก็คือต้องบอกว่าครับว่าเปลี่ยนเฉพาะตัวหลอดไฟครับ นะครับไอ้ที่เป็นฮาโลเจนเนี่ยแหละนะมันเปลี่ยนได้
เพราะ เพราะเพราะถ้าตัวนี้ BM ตัวนี้ถ้าเปลี่ยนไฟเนี่ย มันจะฟ้องขึ้นหน้าจอ ต้อง
ฟ้องอีก
ใช่ต้องเป็นไฟเฉพาะ
<laughs>
ชุดซีนอนก็ต้องเป็นชุดเฉพาะของเขาชุดแคมปัส
นะฮะ เนี่ยแหละขับ BM ขับเบนซ์ก็เป็นอย่างเงี้ยฮะมันชอบฟ้องมันขี้ฟ้องฮะ มันจะฟ้องว่าไม่ใช่อะไรของเขา
ใช่
อืม
นะฮะแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเฉพาะหลอดไม่น่าจะมีปัญหามั้ง
แล้วอย่างนี้ถ้าผม
มันจะแต่มันมีทำมาขายนะพี่มีชุดไฟ
นะฮะ
พวกสำนักแต่งในเนี้ยมีชุดไฟขายที่ใส่ BM ได้
นะฮะ
ไฟหรี่ใส่ BM ได้ก็มีขายมีทำออกมา
ใช่เขามีขายพวกตามร้านตกแต่งทั่วไปมีครับ
มีขายครับ
นะฮะมีขาย เปลี่ยนเฉพาะหลอดอย่างเดียวครับเปลี่ยนได้ครับ
ครับ
โอเคนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ต้องพยายามนิดนึงครับทำความเข้าใจกับเรื่องแสงของสีนะครับ
ครับผม เพราะว่า
มนุษย์เราเนี่ยนะครับ เห็นแสงสีที่ดีที่สุดอยู่ที่ค่าระหว่าง 4,500K ถึง 6,500K เท่านั้นซึ่งยังอมเหลืองอยู่ทั้งหมดเลย
ใช่
ขาวเมื่อไหร่เนี่ยนะครับคุณจะมีปัญหาเมื่อฝนตก ยิ่งไปเจอหมอกเมื่อไหร่จบเฮเลยครับ แสงกลืนไปกับหมอกเลยเขาถึงต้องใช้
6,000K 4,000K
4,000K ถึงประมาณ 6,500K เนี่ย พอดีกับสายตามนุษย์ที่เราจะเห็นแสงในกลางคืนได้อย่างพอดี จริงๆ
อืม
นะฮะ คนเราชอบไงไฟขาวๆโอ้โหนึกว่ามันสว่าง
มันสวยสวยด้วย
มันสวยมันไม่สว่างครับนะฮะมันไม่ได้สว่างนะฮะ
แต่ ที่ผมขับแบบมันรู้สึกว่ามันชัดเจนตรงพวกแบบพวกป้ายพวกเส้นอะไรอย่างเงี้ยพี่มันขึ้นมาชัดเจน
แล้วผมถามว่าถ้าเกิดแล้วคุณว่า
แต่ถ้าฝนตกเลิกคุยเลยพี่
อย่าลืมนะว่าคุณกำลังพึ่งพาแสงไฟที่เป็นโซเดียมของท้องถนนด้วย
ใช่
ถ้าเกิดคุณขับไปแล้วมันไม่มีไฟเลยนะแล้วเป็นพึ่งไฟขาวของคุณอย่างเดียวคุณจะมองไม่เห็นเลย
อืม
ผมพูดเท่านี้
มีสายมาแล้วครับสวัสดีครับพี่สะอาดครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม
รบกวนขอให้อาจารย์ช่วยวิจารณ์รถรุ่นเก่าของเชฟโรเลตออปตาเอสเตทหน่อยนะครับ
ตรงไหนนะครับ
ปี2005ครับไอ รถไอ เชฟโรเลตออปตาเอสเตทครับ
ครับ
ออปต้าเอสเตทใช่ไหมครับ
เป็น ครับครับครับ body ใหญ่ๆอะครับ
ครับผม
ครับผม
ออปตาเอสเตทรุ่นแรกเลยนะครับ
ครับผมเข้าใจครับ ต้องบอกว่าไอตัว
ครับ
Opta Estate เนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นรถจริงๆน่าใช้นะ ฮะแต่ผมไม่ทราบด้วยเหตุผลกลใดนะครับเครื่องยนต์มันไม่อึดเลย
ครับ
อืม
เครื่องยนต์ของตัว Opta ตัวเนี้ยไม่อึดเลยนะครับ นะฮะ
ผมขออนุญาตฟังจากทีวีเลยนะครับอาจารย์
ครับ
อ่าได้
ครับ
ผม
ครับผม
ครับครับครับขอบคุณมากครับ
ทุกวันนี้คือมีรถหลายคันมาก เจ้าตัว Chevrolet Optra
ครับ
ที่เกิดปัญหาของ ข้อเหวี่ยงขาด
เกิดจากอะไร
ข้อเหวี่ยงขาดผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่า วิธีระยะการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ที่ อเมริกา recommend มาเนี่ย มันห่างเกินไปหรือเปล่า
กับของทางบ้านเรา
เมื่อมาอยู่กับประเทศไทย ซึ่ง ระยะครึ่งอะไรการจราจรมหาศาลขนาดนี้ความร้อนในบนถนนสะสมดุเดือดขนาดนี้
สะสม
นะครับถ้าเกิดไปเจอรถที่มันใกล้จะข้อเหวี่ยงขาดเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาว่าคุณจะเอาเครื่องที่ไหน มันจะกลายเป็นเหมือนรถเพื่อนผมตอนนี้ออปต้าเพื่อนผมเนี่ยนะ
ใช่
กลายเป็นเครื่องโตโยต้าไปแล้ว นะฮะคือเขาชอบนะเขาชอบรูปร่างหน้าตามันคือรถมันสวยจริงๆครับนะผมยังชอบเลยเพียงแต่ว่าต้องพูดไงว่าต้องดูประวัติในการของรถคันนี้ที่ผ่านมาว่า
เคยเป็นอะไรไหม
รถคันนี้นะครับมันเคยเป็นอะไรมาไหมรถคันนี้มีการดูแลรักษามาดีไหมคือเชฟโรเลตไม่ใช่เป็นรถที่ไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าไม่ฝรั่งมันไม่เข้าใจ condition ในประเทศไทยอ่ะ
อืม อ่ะมีสายเข้ามาครับสวัสดีครับคุณสมยศครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม
ผมอยากทราบ ที่ช่วยวิจารณ์ อีซูซุมิวเอ็ก กับ
มิวเอ็ก
MU-X
ฟอร์จูเนอร์หน่อยครับ
มิวเอ็กกับฟอร์จูเนอร์
โอ้วันนี้ MU-X ครับไม่ต้องไปพูดถึง Fortuner นะครับ Fortuner รอตัวใหม่เลย นะครับสิ้นปีนี้ออกมาแน่นอน Fortuner นะครับหลังจาก Revo ออกมาสักประมาณสัก 5-6 เดือนผมบอกเลย Fortuner ตัวใหม่ออกมาแล้ว
อืม
นะครับเพราะตอนนี้มี spy shot เห็นแล้วครับ
เห็นแล้ว
เห็นแล้วว่า Fortuner ตัวใหม่ของ Toyota กำลังทดสอบอยู่บนท้องถนนบ้านเราครับ ถามว่าสวยไหมสวย นะครับแต่มันก็คือทุกอย่างก็คือมันก็คือ PPV อ่ะนะฮะ ส่วน MU-X ก็คือถ้าเกิดอย่ารีบใช้วันนี้ MU-X ก็เป็นรถที่น่าใช้ตัวหนึ่ง ต้องไปลองวัดกันครับว่าสิ้นปีนะครับระหว่างนะครับ Fortuner กับ Pajero Sport อันไหนจะเด็ดกว่ากันผมพูดเท่านี้
อืม
นะ ผมพูดเท่านี้เลยนะสิ้นปีนี้ได้เจอ2ตัวนี้นะครับมี Pajero Sport ตัวใหม่
อ่า
กับ Fortuner ตัวใหม่ เพราะฉะนั้นคือ MU-X ก็คือวันนี้ซื้อวันนี้ใช้ได้วันนี้แต่ถ้าเกิดจะซื้อ
ถ้า
Fortuner ตัวเดิม ไม่แนะนำครับ
เพราะว่ากำลังจะเปลี่ยนโฉม
มันไม่ใช่กำลังมันเปลี่ยนแล้วล่ะตอนนี้จะเทขายกันกะให้หมดสต็อกหรือไงวะนะฮะ โอเคเข้าใจนะฮะ
เงียบเลย
คือผมพยายามไม่อยากจะให้คนมารีบตัดสินใจคือถ้ารีบตัดสินใจวันนี้คุณต้องเอารถที่ใหม่ที่สุดในวันนี้ไม่ใช่รถที่ตกสายการผลิตไปแล้วแล้วคนก็บอกว่ามันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้มันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้มันไม่ใช่ฮะ
ใช่
ผมพูดกันตรงๆนะครับ MU-X นะครับยังไงสมรรถนะก็ดีกว่าเจ้า Fortuner ตัวเก่า
อืม
ดีกว่าครับผมบอกได้เลย MU-X ตัวนี้ สมรรถนะดีกว่า Fortuner เยอะ นะแต่พอ Fortuner ตัวใหม่มาตอนนี้สิ
อ่ามัน
มันต้องมาพัฒนามันต้องมาเพื่อมาฆ่าไอ้เจ้า MU-X นี่ใช่ไหมฮะ
มันต้องพัฒนา ถูกต้อง มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
โอเคมันเป็นเรื่องปกติครับนะฮะ อ่ะนะฮะมีสายต่อไปอีกไหมครับ แหมรู้สึกจะปากจัดจังนะผมคือผมพูดกันตรงๆเลยนะฮะรถตกสายการผลิตเนี่ยผมก็ไม่อยากจะซื้อละ นะ
เล็ก
Lexus RC 300h อ๋อสปอร์ตกับ BM Series 4 Coupe
มีสายเข้ามาครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
คืออยากสอบถามว่า คืออยากให้ลูกสาวเขาซื้อรถไอ้พวก รถเล็กๆอะค่ะคือ
ครับ
อ่า
ฟอร์ดฟอร์ดเอ็กโคอะค่ะกับ ซูบารุอะฟอเรสอะอันไหนดีกว่ากันขออนุญาตดูทีวีเลยนะคะ
โอ้โห เดี๋ยวก่อน
ซูบูรุ
ซูบารุ ฟอเรสเตอร์เหรอครับ
ค่ะมันใหญ่ไหม
โอ้โหมันคนละ segment กันเลยครับ
ใช่
ฟอเรสเตอร์นี่ถือว่าเป็นรุ่น
เหรอ
top สุดของ เกือบ top สุดของซูบารุแล้วนะครับ ไออีโคคาร์นี่กระจอกที่สุดของฟอร์ดนะฮะ
อ๋อเหรอ
ต้องพอกนี้นะฮะราคา 2 ล้านไปปลายกับ
ค่ะค่ะ
เท่าไหร่วะ600,000กว่าบาทอะ
อ๋อกับ 600,000กว่าค่ะ
เออฮะ มาเทียบกันไม่ได้ครับมันเหมือนคุณกินอะไรอะ
อ๋อ อ๋อ
ข้าวเหนียวส้มตำ
อ่าอ่าอ่า
ข้าวเหนียวส้มมันไม่ใช่เลยข้าวเหนียวส้มตำอร่อยนะฮะ มันเหมือนคุณกินน้ำแข็งเปล่ากับอะไรอะกับน้ำส้มอะซันควิดอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะค่ะ2
ใช่ไหมฮะ
ล้านกว่าใช่ไหมซูบารุอะฟอเรสอะ
ใช่ไหมฮะมัน2 ล้านกว่าครับ
อ๋อโอเคโอเค
นะฮะฟอเรสเตอร์ ผมบอกให้เลยนะฮะถ้าเกิดอยาก
คือ ถ้า
search จากวันนี้นะครับอีกตัวน่าสนใจคืออะไรไหมครับ
ค่ะ
XV ครับ
คือ
ซูบูรุ XV
อ๋อ XT
Subaru XV อะครับ
เหรอ ของรุ่นอะ
900,000 กว่าบาทเอง
ของอะไรคะ
Subaru ไงครับ
ซูบูรุ
XV อะครับ
อ๋อ XT นะคะ
ครับผม
อ๋ออั
XV
นนั้นราคาประมาณ
900,000กว่าครับ
อ๋อ
น่าใช้ครับน่าเล่นด้วย
ก็
นะฮะ
ถ้าเกิดว่าฟอร์ดนี่คือมัน เล็กๆไปใช่ไหมแต่ถ้าจะเล่นก็คือเล่นตัวนี้ดีกว่าใช่ไหม
ฟอร์ด ผมไม่ค่อยอยากผมไม่แนะนำอ่ะ <laughs> คือถ้าเกิดขับ Ford Eco Sport ผมไปซื้อ
มาด้าสอง
Mazda 2ดีกว่า
ใช่
โอเคค่ะ
นะฮะ
งั้น
ครับผม
หรือไม่ผมก็รอนู่นเลย
รบกวน สอบถาม ค่ะ
CX3
ค่ะ
นะฮะ
ได้เลยได้เลย
โอเคครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับ
แม่ เหมือนเอา จริงๆที่บอกนะฮะเหมือนเอาน้ำแข็งเปล่าฮะ กับกาแฟเย็นน่ะ
มันก็ยังไม่ต่างไอ้กับ <laughs> มันต้องต่างเยอะ
นะโอ้โห
โอ้โห
Forester นี่ผมบอกเลย
2ล้านกว่า
Forester นี่ผมขับมานี่ผมบอกเลยครับผมต้องชมเลยครับว่า เป็นรถ ที่เขาเรียกว่า crossover ที่ ขับแล้วชอบมากอ่ะโหมันทั้งนุ่มนวลนะครับมันทั้งแบบตอบสนองต่อการขับได้อย่างแบบสุดยอดมากๆนะ กับ Eco Sport ซึ่งไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เวลาเปลี่ยนเกียร์เป็นไงพี่
เวลาเปลี่ยนเกียร์ก็ทีคำนัดทีอ่ะ นะฮะ
ผมว่ารายการเราจะอยู่
มันจะอยู่ได้ไหมวะเนี่ยนะฮะปากอย่างเงี้ยนะ
เครื่อง 1.8 iVTEC ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ดีไหมครับ
ก็ดีครับ ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่แบบเครื่องยนต์จ่ายตลาดที่ดีตัวหนึ่งอะ
อืม
อย่าไปคิดว่ามันเป็นแรงอะไรนะมันก็คือเครื่องยนต์จ่ายตลาดตัวหนึ่งนะ
แล้วเมื่อกี้มี SMS มาผมอ่านไว้ทัน
ฮะ ฮะ
เติมลมไนโตรเจนพี่ไปเปลี่ยนที่ cockpit
อ่าฮะ
เปลี่ยนจากลมธรรมดาเป็นลมไนโตรเจนทำไมต้องยกเอารถขึ้นหอยด้วย
เอามันต้อง
มันต้องปล่อยลมหมดเลย
ปล่อยลมหมดเลยครับ
ถ้ารถวางอยู่กับพื้นยางก็เสียรูปอีก
ใช่ครับมันต้องปล่อยลมหมดเลยครับคือมันต้องดูดจน ยางนี่มันปีบเข้าไปเลยนะฮะกับรถนั่นเลย
ใช่ไม่มีต้องไม่มีไนโตรเจนเอ้ยต้องมีลมทั่วไปเลย
ต้องไม่ มีลมเลยเขาต้องถึงขนาดนั้นคือต้อง suction ตัวลมเก่าออกให้หมดแล้วเติมไนโตรเจนเข้าไป
ใช่
แล้วจากนั้นคุณก็ต้องเติมไนโตรเจนไปตลอดชีวิต แต่รู้สึกจะเดือนละครั้งเองนะไนโตรเจนเนี่ย
ถูก ใช่
นะมันไม่ค่อยบางที2 เดือนด้วยซ้ำมันไม่ค่อย
ในงบ
นะฮะ
550,000 บาท
นะฮะ
รถป้ายแดงรุ่นไหนที่คุณคิดว่าคุ้มที่สุด
มันแล้วแต่อีกอะ ผมว่าตอนนี้มาด้า2ว่ะ เบนซินนะจริงๆ เพิ่มอีกเงินอีก90,000ซื้อได้ละ
ถูกต้อง
จริงไหมฮะ
แป๊บแป๊บเวลาเราก็
หมดอีกแล้วนะฮะ
เหลืออีกนาทีเดียวเอง
อ่ะเดี๋ยวมาพบกันในสัปดาห์หน้าครับ นะฮะอ๋อต้องขอประกาศไว้นิดนึงสัปดาห์หน้าพอดีผมติดธุระนิดนึงอาจจะเป็นเทปนะครับอาจจะเป็นเทปที่มาเราได้คุยกันนะครับผมจะเอา
อ่า ครับผม
SMS ในที่ต่างๆเนี่ยนะฮะเอามา
ที่ค้างไว้บางทีเราไม่ทันนะครับเราไม่ตอบเดี๋ยวจะมาตอบให้
ที่ค้างไว้เนี่ยฮะ เอามาตอบทั้งหมดเลยนะครับสัปดาห์หน้าขอตัวนิดนึงนะน้องใหม่นะ
ครับได้ไม่มีปัญหาพี่
นะฮะคือเป็นเรื่องของการตอบแทนพระคุณของคุณแม่นะครับสักนิดนึงนะครับท่านอายุ90แล้วผมขอจัดวันเกิดให้ท่านหน่อยนะครับก็สัปดาห์หน้าคงจะเป็นเทปนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการนะครับเป็นแฟนกับเราเหนียวๆแน่นๆต่อไป
ได้ ครับผม ถูกต้องครับ
ผมตอบให้อย่างจริงจังแบบ ฟันธงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็น เรื่องเสี่ยงกับชีวิตผมเหมือนกัน <laughs> นะไม่รู้จะโดนยิงตายหรือเปล่านะครับนะฮะเราขอบคุณทีมงานทั้งหมดนะครับที่ช่วยให้รายการนี้นะครับดูน่าสนใจขึ้นมานะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะครับ
ครับผม ครับผม
สัปดาห์หน้าครับก็คงมาพบกันใหม่นะครับวันนี้ผมนะครับน้องใหม่นะครับ
ครับผม
ผมวินิจใจชานุเคราะห์นะครับก็คงขอ ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ